กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับ รายการคุยและข่าวทางช่องตามติด ชีวิตอีสานโดยกับผมทิดแดงคนไข้เป็นผู้ดำเนินรายการนำเอาข้อมูลแนวทาง เรื่องราวข่าวคราวที่น่าสนใจนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์ หลายแหล่งข้อมูลที่เพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมาเนาะทั้งตู้เฮานี่ก็เอามาฝากตอนเว้าสู่กันฟัง แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็นซึ่งกัน และกันเด้อพี่น้องเด้อพอกัน รอบนี้นะครับเป็นบรรยากาศของการไลฟ์สดพี่น้องครับขณะนี้เวลา 21:12 น.วันที่ 7 ตุลาคม 2568 พี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันออกพรรษาตัวละเนาะนะครับพี่น้องหลายผู้หลายคนก็เพิ่งสิไป เวียนเทียนกลับมาฮอดบ้านเด้เนาะนะครับแต่ว่าอยู่บ้านทิดแดงนี่เพิ่นเวียนแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ก็มีการแข่งขัน โคมลมโคมไฟเขาบ่วงพร้อมนะครับโอ้นะครับเขาห่วงเนาะ นะครับรางวัลที่หนึ่งนี่หลายบาทเติบอยู่เด้ ครับแห่เทียนละนะครับมื้อคืนว่านนี่ก็ได้เด้ทิดแดงเนาะ นะครับเอากับ มือออกพรรษานะครับพี่น้องครับเอ๊ะคือหมุนหล่นๆจังซั่นเนาะบาดเนี่ย เน็ตบ่เสถียรบ่หรือจังใด สำหรับไลน์นี้นะครับสิพาพี่น้องมาตามต่อข้อมูลแนวทางของ ลุงติ่งเชียงคานพี่น้องผมนะครับลุงติ่งเชียงคานสำหรับ ใน งวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นว่าแบบนี้ผิดยากเอาว่าซั่นแม่นความเพิ่นว่าอีหลีนะครับพี่น้องครับ78มานะครับพี่น้องผมเนาะ มาตรงๆวันนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้ว นะครับเป็นการทำนายตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อทายตัวเลขการออกรางวัล ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเสียพี่น้องเบิ่ง งวดที่ผ่านมาซะก่อนเนาะนะครับลุงติ่งเชียงคานเพิ่นกะ เนี่ยพี่น้องนะครับเพิ่นว่าหลายตัวแบบนี้ แบบบ่ผิดแบบผิดยากเพิ่นว่านะครับกะหักแม่นความเพิ่นว่าอีหลีนะครับพี่น้องครับ78พี่น้อง78มาตรงๆนะครับสำหรับสูตรลุงติ่ง สูตรนี้ใบนี้ว่าซั่นต่อไปนะครับงวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาและเด้อพี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ FC ของลุงติ่งเชียงคานนี่กะ นะครับเอามาแล้วนะครับพี่น้องครับ ล่าสุดนี่คณะรัฐมนตรีเพิ่นอนุมัติเลยเด้พี่น้องนะครับคนละครึ่งนะครับคนละครึ่งไหมพี่น้องครับคนละครึ่งพลัดเนาะ ซึ่งเพิ่นก็สิเปิดให้ลงทะเบียนวันที่20ฮอดวันที่26ตุลานี่เด้ นะครับการลงทะเบียนนี่ก็สิโอ้มันต้องแข่งขันกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็น่าจะยากเติบอยู่นั่นล่ะที่แดงว่าเด้ นะครับสำหรับคนละครึ่งพลัดนี่ก็ได้ เราก็ต้องใส่ความเพียรพยายามเติบนะพี่น้อง ลงผ่านแอปเป๋าตังนะครับก็เชื่อว่าพี่น้องหลายผู้หลายคนนี่ก็สิใส่แอปเป๋าตังอยู่นั่นนะครับผู้ใดบ่ทันมีก็ฟ้าวโหลดมาใส่เด้อนะครับพี่น้องครับแอปของผู้เสียภาษีนี่สิได้ 2,400 เฮาก็จกครึ่งนึงรัฐบาลก็สิออกให้ครึ่งนึงนี่สิแม่พี่น้องครับ คนละครึ่งเพิ่นบ่ได้ให้ซื่อๆนั่นน่ะนะครับ ผู้ที่สิได้ซื่อๆนั่นรู้สึกว่าสิเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการบ่นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่เพิ่นว่าบ่ได้จกซิเด้เพิ่นเติมเงินเข้าให้ก็เงินในหันก็สามารถใช้จ่ายได้เลยโดยที่เจ้าของบ่ได้จกใส่อย่างประมาณนี้ล่ะนะครับพี่น้องครับ ซุ่มนั้นก็สิรู้สึกว่าสิได้เปรียบหมู่อยู่ว่าซั่นเถาะไปนะครับเจ้าของบ่ได้จกใส่เนาะ สินค้าที่ซื้อได้นี่กับห่วยล่าสุดนี่เพิ่นว่าพวก Delivery อันพวกส่ง ต่างๆส่งฮอดเฮือนจังซี่ก็ใช้ได้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าก็แน่นอนล่ะนะครับบางสินค้าก็น่าจะใช้บ่ได้เด้ พวกเครื่องดื่มมึนเมาต่างๆหมู่นี้เนาะพวก ยาสูบอิหยังหมู่นี้เนาะนะครับก็น่าจะบ่ได้นะครับพี่น้อง เพิ่นให้ใช้ตั้งแต่วันที่29ตุลาฮอด31ธันวานะครับพี่น้องครับปีนี้ล่ะนะครับ29ตุลาฮอด31ธันวา แต่ว่ามีเงื่อนไขพี่น้องครับเงื่อนไขจังไดวะติ เทื่อแรกนั่นต้องใช้บ่เกินวันที่11พฤศจิกาเทื่อแรกเด้ นะครับ คันใช้เกินคันผู้ใดบ่ใช้ภายในวันที่11พฤศจิกายนนั่น สิถูกตัดสิทธิ์สิถูกริบคืนเพิ่นว่า อุ้ยมันก็มาสิยากเนาะให้ใช้เงินเนาะแม่นบ่พี่น้องว่า นะครับ11พฤศจิกาก่อน5ทุ่มเพิ่นว่า เอา นะครับกับ เป็นการกระจายเนาะนะครับกระจายอย่างเกินนะครับหมุนเงินว่าซั่นต่อไปนะครับให้เงินกระจายไปทุกๆพื้นที่ทุกๆอันนี้นะครับก็ดีอยู่ดอกนะครับช่วงนี้ก็โอ้ยนะครับว่าตั้งแต่มีโครงการอีหยังจังซี่ครับ มันก็ได้รับความสนใจเบิดนั่นแหละนะครับที่แดงเองก็ตั้งใจอยู่เด้นะครับสิไปเข้าคิว กดลงทะเบียนนำพี่น้องคือกันล่ะบ่ฮู้ว่าสิทันเพิ่นบ่นะครับก็ของก็แฮง พองงางงางนี่เนาะนะครับ ฮอดมื้อนั้นแอปพลิเคชันต่างๆนี่บ่แน่ใจในความเสถียรในคันคนใช้หลายๆพร้อมกันนี่เนาะ เพิ่นจำกัดสิทธิ์จักล้านคนก็เนาะ20ล้านคนว่าซั่นบ่เนาะเฮ้อเท่าใดก็เนาะนี่ล่ะนะครับประมาณนี้ล่ะคันที่แดงจำบ่ผิดเด้ ก็แนวจื้อเอาเนาะนะครับ กับขอบ่กล้ายืนยันในตัวเลขยันมันผิดนั่นนะครับแต่ว่าก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องครับ เตรียมตัวเด้อนะครับพี่น้องผู้มีความสนใจก็ได้เด้ นะครับเอากราบขอบพระคุณครับพี่น้อง130คนอยู่นำกันตอนนี้เนาะสวัสดีคุณณัฐพลนะครับสวัสดีขอไอที่แดงวสันนะครับสวัสดีคุณสมหมาย นะครับ มันสะดุดจะอายโอ้ครับผมนะครับตอนนี้เศร้าหมุนแล้วล่ะขอบคุณหลายๆเด้อแจ้งเข้ามาเนาะดีค่ะโครงการนี้เพิ่นว่านะครับแม่นครับ ที่แดงเองกันเนาะถือ ผู้ลางคนตัวเด้อตะกี้ก็ได้เนาะนะครับตัวว่าให้ โหลดแอปมาเด้อว่าซั่นว่าสิได้ 10,000เด้อว่าซั่นว่าตั้งแต่กี้เนาะที่แดงก็โหลดมานะครับเฮ็ดแงกซ้ายแงกขวาสแกนนู่นนี่นั่น นะครับโหลดแอปมาไว้เขาเจ้าสิ อยากได้เงินหมื่นนำเขาเจ้าน่ะนะครับเอาไปเอามาก็บ่ได้ตัวละพี่น้องโอ้ยมันตัวข่อยคักเนาะซั่นดอกนะครับ คิดสั่งอยู่เด้เนาะนะครับเฮ็ดให้กันมีความหวังแล้วก็บ่ได้นี่นะ บอกก็บอกตรงๆนะครับบอกแบบผู้ชายคิดสั่งอยู่ <laughs> บ่บอกว่าผู้ใดตัวดอกนะครับ เอา เฮามาเบิ่งข้อมูลแนวทางของลุงติ่งเชียงคานกันนะครับงวดนี้แบบเพชรยากนี่เพิ่นแบ่งปันมาก่อนหมู่นะครับขออนุญาตนำเอาทุกใบที่ลุงติ่งเชียงคานเพิ่นแบ่งปันมาสู่พี่น้องเบิ่งเด้อ นะครับ นี่ครับแบบนี้ผิดยากเด้อนะครับมี12หางเนาะนะครับ11 12 13 61แล้วก็662 63นะครับคิดว่าน่าจะเป็น62นำนะครับแต่ว่าลุงเพิ่นเติม6มาใส่เป็นหลักร้อยนำกับ662พร้อม662นำนั่นล่ะ แล้วก็71 72 73 81 82 83พี่น้องครับ ทั้งหมดก็12หางนะครับทั้งเทิงนะครับเพิ่นแยกทั้งเทิงทั้งลุมต่างหาก ทั้งลุมนี่60 61 62พี่น้องผมนะครับตัวเลขก็อยู่ในเดียวๆกันนั่นล่ะพี่น้อง นะครับที่แดงเบิ่งแล้วนะครับลุงเพิ่นแบ่งปันมาหลายเทื่อแต่ว่าตัวเลขก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นล่ะเพียงแต่ว่า วางคนละตำแหน่งซื่อๆนะครับพี่น้องครับขออนุญาตเอามาสู่เบิ่ง ทุกๆใบเนาะนะครับ แล้วก็ถัดมาพี่น้องผม ที่ลุงเพิ่นแบ่งปันมานะครับเป็นใบที่2ก็คือใบนี้ เม็ดเดียวนี่62พี่น้องนะครับนั่น62ด้วยเม็ดเดียว3ตัว662 862กับ062พี่น้องผม นะครับข้างล่างนี่เด่นก็คือ61นะครับพี่น้องครับ61เด้อ ทั้งเทิง62ทั้งลุม61พี่น้องแต่ว่าคันขึ้นมักทั้งลุมก็จะลืมกันทั้งเทิงน้ำเด้อนะครับมักทั้งเทิงกับกันทั้งลุมน้ำเนี่ย ก็แนวมันกับบ่มีอีหยังแน่นอนเนาะนะครับ นี่ล่ะตัวเลขเดียวๆกันพี่น้องครับมันสิหลายใบก็สร้างก็ตามเด้ที่แดงเบิ่งแล้วเนาะ แล้วก็ถัดมานะครับพี่น้อง นี่อีกใบหนึ่งนะครับ61 62 63 68 69 71 72 73 79นะครับมาบนมาล่างได้เพิ่นว่าจังซี่ สำหรับใบนี้เนาะนะครับ เบิ่งก่อนลุงเพิ่นว่าจังใดแน่ซั่นเด้เพราะว่า บ่ได้คุยกันนะครับงวดนี้บ่ได้คุยกันซั่นเด้อ่านเบิ่งใน LINE เอานะครับ โอ้เพิ่นว่าเอา สุดนี้มันได้บนได้ล่างพร้อม3ตัวบ่ต้อง เว้างวดนี้โอ้ครับผมนะครับ เดี๋ยวคันได้3ตัวสิส่งให้ว่าซั่นเพิ่นว่า สำหรับใบนี้เพิ่นว่าจังซั่น แล้วก็ถัดมานะครับพี่น้องครับ ถัดมาจากใบนี้ก็สิเป็นใบนี้บัดเนี่ย เนี่ยครับ9012มากับ5678อันใดสิมาเอาเพิ่นว่าจังสี่นะครับ5ในเพิ่นขีดทับ8ในเพิ่นขีดทับ นะครับเบิ่งก่อน โอ้ ใบนี้เพิ่นว่าจังสี่นะครับเลขลุงติ่งมาสู่9012ขาดบ่ได้เพิ่นว่า5กับ8นี่มันบ่ดี แม่นเลข5แห่งคักบ่มาเลยเพิ่นว่าจังซั่นโอ้ถือเพิ่นขีดทับนี่ก็คือตามสูตรเพิ่นนี่ โอกาสมามันหน่อยอย่างประมาณนี้ล่ะนะครับ5กับ8นี่มันบ่ดีแล้วว่าจังซั่นเด้ นะครับโดยเฉพาะ5นี่แห้งคักว่าซั่น เรียกว่า โอกาสนี่แทบสิเป็น 0% โอกาสมาเพิ่นว่าจังซั่นเด้ นะครับสำหรับใบนี้พี่น้องคันบ่เข้าใจจังใดนี่ ที่แดงแปะมองซอมองถามโดยตรงไว้อยู่เด้อนั่นนะครับนั่นล่ะที่แดงพิมพ์แปะไว้ให้ ลุงเพิ่นลืมจังใดคือจังใดซั่นเพิ่นคือบ่แปะมานำสุดเทื่อเพิ่นสิแปะมานำในทุกๆใบเด้ นะครับโดยตรงโลดเด้อคันแม่นพี่น้องสงสัยจังใดก็ได้เนาะนะครับลุงติ่งเชียงคานพี่น้องครับ นั่นล่ะนะครับ เอาละก็ถัดมาบัดนี้นะครับ ใบนี้เพิ่นว่าเป็นสูตรใหม่พี่น้องใบนี้ นี่61 68 69 71 78 79อันนี้เป็นสูตรใหม่เพิ่งทำได้ ไป6งวดยังบ่ผิดถ้ามันผิดงวดนี้ก็โพดไปแล้วเอาเพิ่นว่านี่ใบนี้นะครับพี่น้องครับ มีเท่านี้เอา6โต6หางแต่78มันก็ออกไปแล้วว่าซั่น78ออกไปแล้วลุงเพิ่นขีดทับ ห่วยออกไปแล้วก็ออกอีกได้เด้พี่น้องเนาะนะครับ เอากันขึ้นมากตัวเลขเหล่านี้ที่ลุงเพิ่นแบ่งปันมา78ก็จะจงเด้อนะครับมันสิออกแล้วก็สร้างเด้ คันมันสิให้นั่นก็กลับเป็น87ก็ได้จังซี่นะ ครับเลขเก่าก็มีโอกาสออกได้คือกันนะครับพี่น้องครับ อันนี้คือลุงติ่งเชียงคานนะครับสำหรับงวดนี้16 ตุลาคม 2568เด้อพี่น้องเด้อนะครับ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเขามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจ ทิดแดงนะครับให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันเนาะนะครับตั้งแต่ต้นจนจบไลฟ์สดพุ่นละนะครับขอบพระคุณลุงติ่งเชียงคาน เอื้อเฟื้อแบ่งปันมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะพี่น้องผม สวัสดีครับ เบิ่งก่อนพี่น้องว่าจังไดแน่เนาะ Oppo เพิ่นว่ามากเกินว่าซั่นโอ้ครับผมก็หลายอยู่คือว่านั่นล่ะเนาะนะครับ คุณ NM Mobile ขอบคุณค่ะขอให้ปังๆครับผมขอบพระคุณครับ คุณต่อยบ้านโซ่เพิ่นว่าตรงเลขข่อยเลยไอทิด แดง61ตัวเดียวจ้ะนั่นเห็นบ่นะครับอ้าวให้มีส่งมีหลามน้ำกันเด้อนะครับส่งลาบ คักๆโหลดเนาะนะครับ สวัสดีครับผู้บ่าวสาวเมืองอุบลนะครับสวัสดีครับที่แดงเพิ่นว่าสวัสดีคุณแย้มจรัสแสง ครับสวัสดีเด้อจ้าสวัสดีขอบพระคุณนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ148ท่านอยู่ร่วมกันตอนนี้นะครับที่แดงขออนุญาตลงเด้อพี่น้องผมบัดเนี่ย